โอ้โห
เตะออกเลยพี่เตะออกก่อน
โอ้ย
ยิงไม่เป็น กล้าเล่นกล้าเล่นเยี่ยม
พักก่อนพักก่อนพักก่อน
ห้ามกินเบียร์นะห้ามกินเบียร์นะ หาว่าเขาดันดูดเบียร์ไม่ได้นะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย บังให้หน่อย บังให้หน่อยบังให้หน่อยเยี่ยม
ยิงยิงแน่นอน
มันปักออกจริงดูเนี่ย
ไม่ปล่อยบอกก็เข้า
เฮ้ยอย่า
เฮ้ยสบาย
เฮ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้พี่โอวันนี้โคตรเซฟเลยเว้ยโอ้วันนี้พี่โอเซฟที่เป่งเว้ย
โอ้ยวันนี้เป็นดีจัง
เออวันนี้ดี
เฮ้ยจาน
สวย
สวยสวย
เดียว
วันนี้เซฟ
โอ้โหก็เซฟเลยประตูยอดเลย